อีกข้อคิดหนึ่ง ในการเลี้ยงสัตว์เด้อพี่น้องเด้อ มีแนวคิดที่มาบอกอีกข้อคิดหนึ่งก็คือ บ่ว่าพี่น้องสิเลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะ หรือว่าเลี้ยงควายเนาะครับเนาะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่ขาดบ่ได้ ก็คือ เราต้องไปขึ้นทะเบียน เลี้ยงสัตว์กับกรมปศุสัตว์ ในท้องที่นั้นๆเนาะครับเนาะ เพื่อหยังติครับ เพื่อ ตอนเจ็บเป็นเอ็นอุ่นที่เรารักษาบ่เป็นวินิจฉัย โรคบ่เป็น ก็จะมี แพทย์เฉพาะทางนะครับเนาะแพทย์ประจำอำเภอในเขตนั้นๆ ที่เพิ่นรับผิดชอบในเขตนั้นๆออกมาเบิ่งออกมาวินิจฉัย โรค ให้เรานะครับเนาะแล้วก็สิเป็นการผ่อน ไปอย่างหนึ่ง บ่ให้เราได้รับผิดชอบหลายคือ การช่วยเหลือจากภาครัฐการขอวัคซีน มาฉีดเนาะครับเนาะ เราสิได้ความได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐ ในพื้นที่นั้นๆเนาะครับ อันนี้อย่าละเลยเด็ดขาดครับ เพราะว่าเราบ่รู้ อิหยังรอบ รู้ รอบรู้ไปหมดซุอันซุอย่าง